สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ มีคนถามสตาร์ว่าถ้าใช้สีทำในครั้งเดียวนะคะ มีผมดำแต่ว่าอยากได้สีออกสว่างนิดนึง แต่ไม่อยากติดแดงหรือว่าติดส้มนะคะ ควรทำอย่างไรนะคะ โอเค สีที่จะใช้นะคะ ถ้าอยากให้สว่างนิดนึงนะคะ ก็คือใช้สีบลอนด์สว่างก็คือเบอร์แปดหรือว่าเบอร์เก้านะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ผสมจุดหนึ่งหนึ่งหรือว่าแม่สีออกน้ำเงินนะคะ นิดเดียวนะคะ ประมาณ ห้า กรัมนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็คือ ash blonde นะคะ ตัว เอ ยี่สิบเอ็ด ของ เอ ยี่สิบเอ็ด ของเบอร์ลิน่าหรือว่าสีที่สตาร์ใช้นะคะ ของกายแทงก็คือ เอ แปด นะคะ เอ แปด ตัวนี้ก็เท่ากับตัวบลอนด์ตัว Ash Blonde นะคะ สีที่มีตัว A อยู่ข้างหน้านะคะ เรียกว่าตัว Ash นะคะ ในกรณีของกายแทงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของเบอร์ลิน่านะคะ เป็นตัว A ข้างหน้าคือแบรนด์สีของเขานะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นของ ยี่ห้ออื่นทั่วไปนะคะ International Color Chart เขาก็จะมีจุดหนึ่งอยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น หกจุดหนึ่ง เก้าจุดหนึ่ง แปดจุดหนึ่ง นะคะ ก็ผสมลงไปได้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าผมมันส้มมากๆนะคะ ก็ให้ใช้ double นะคะ ก็คือจุดหนึ่งหนึ่งนะคะ มีจุดหนึ่งหนึ่งสองตัวนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะเอามาให้ดูนะคะว่าเขาเป็นยังไงนะคะ และนี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นมันแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เขียนว่า หกจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นสีพวกนี้นะคะ ที่ด้านหลังเป็น หกจุดหนึ่งหนึ่ง เป็นด้านหลังเป็นจุดหนึ่งหนึ่งหรือจุดหนึ่งสองนะคะ สามารถที่จะมาลบล้างสีส้มแล้วก็สีแดงได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าในกรณีผมที่เป็นผมคนไทย แล้วก็เป็นผมเอเชียที่แบบติดส้มเยอะมากๆ หรือว่าติดแดงมากๆนะคะ ก็ให้เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็คือจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น หกจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ตัวตัวจุดหนึ่งหนึ่งข้างหลังนะคะ มันก็จะไปหักล้าง ตัวสีส้มนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะไปหักล้างตัวสีแดงนะคะ ก็จะเป็นเบอร์เจ็ดซึ่งเป็นแมสหรือว่าเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ ตัวนี้มันจะไปหักล้างกับสีแดงนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เราลืมข้างหน้าไปก่อนเนาะ ข้างหน้าเราสามารถมันเป็นความสว่างความมืดนะคะ อันนี้ก็เป็นระดับบลอนด์นะคะ ก่อนหน้านี้เคยมีแผงสีเดี๋ยวสตาร์จะขึ้นไว้ให้เนาะ เบอร์หกก็คือสีแบบ dark blonde นะคะ แต่ทีเนี้ยสมมติว่าเราอยากได้ light blonde เราก็ต้องใช้เบอร์แปดนะคะ แปดจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากได้ medium blonde นะคะ เราก็จะใช้ตัว เเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แบบนี้นะคะ แต่ยี่ห้อนี้ไม่ได้ทำ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด มา เพราะฉะนั้น Star ก็จะใช้สีเบอร์ แปดจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด กับเบอร์ หกจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด มาผสมกันนะคะ มันก็จะได้เป็น เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ ก็ฟังดูแล้วอาจจะเออสตาร์บอกโค้ดอะไรไม่ใช่นะคะ จริงๆตรงเนี้ยมันคือสีที่ช่างสีเขาก็จะอ่านกันว่าอ๋อถ้าหยิบหลอดนี้มา ถ้าถ้าตาม International Color Chart แล้วเขาก็จะพอเราเห็นปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อตรงนี้เป็นสีอ่า blonde dark blonde ก็คือบลอนด์เข้มนะคะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งก็คือเป็นแบบประกายเทา ประกายเทาเขียวนะคะ ทีเนี้ยพอเราไปลงสีออกแดงมันก็จะเป็นสีที่หักล้างได้พอดีนะคะ ถ้าเกิดว่าสีทั่วไปก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาผสมสีแยกข้างนอกนะคะ ใช้เบอร์หกนะคะ สมมุติว่าใช้สีอันนี้คือสีที่เป็น ready mix นะคะ เป็นผสมมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติว่า คุณไม่มีสีแบบนี้ คุณก็ไปซื้อสีเบอร์หกนะคะ หรือว่าบลอนด์เข้มมาหนึ่งหลอดนะคะ แล้วก็ผสมกับจุดหนึ่งหนึ่งนะคะ ของ L'Oreal ก็จะมีจุดหนึ่งหนึ่งใส่เข้าไปอีกนะคะ ประมาณครึ่งหลอดนะคะ แล้วก็จะมีจุดเจ็ดนะคะ หรือว่าจุดหนึ่งเจ็ดก็ได้นะคะ มาผสมอีกประมาณสิบกรัมนะคะ ก็จะได้สีนี้พอดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีที่ผสมมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ มีตัวข้างหลังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวนี้ช่างทำผมก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าสีที่มันผสมมาสำเร็จแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องมาผสมว่าเออต้องใช้อันนี้หนึ่งหน้าแปรงสองหน้าแปรงยังไงนะคะ คือเขาผสมมาสำเร็จรูปแล้วนั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือสีที่ ลบโทนสีเขียวหรือว่าลบโทนสีส้มได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ บอกบอกเทคนิคแล้วก็มาอ่านค่าสีให้ฟังนะคะว่า สีนี้ทำออกมาแล้วเป็นสีไหนแล้วก็ถ้าอยากได้สีเทาควรจะซื้อสีอะไรมาผสมกับสีอะไรนะคะ อันนี้ก็คือหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ ค่าเม็ดสีส้มได้เป็นอย่างดีนะคะโอเค วันนี้ต้องลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะอัพวิดีโอใหม่ให้ดูทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ อย่าลืมไปตามดู playlist นะคะ วิธีแก้ผมแล้วก็ปัญหาสีผมต่างๆนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย